ท่านผู้ป่วยโรคไตนะคะ ยิ่งระยะท้ายๆ ระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ท่านใดที่ ทานข้าวแล้วทานไม่อิ่มนะคะ ปกติจะแนะนำทาน หนึ่งถึงสอง ทัพพี แต่กลัวการทานเพิ่มท่านจะได้รับโปรตีนมากเกินไป เพราะว่าข้าว หนึ่ง ทัพพีนะคะ ให้โปรตีนอยู่ที่ สอง กรัม โรคไตระยะท้ายๆ ระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ท่านจะต้องควบคุมปริมาณโปรตีน เพื่อที่จะไม่ให้ค่า BUN ของท่านสูงเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าท่านคุมค่า BUN ของท่านไม่ได้ ก็เสมือนว่าท่านเร่งให้ตัวเองเข้าสู่ขบวนการฟอกไตเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า การที่ท่านทานข้าวต่อมื้อ หนึ่งถึงสอง ทัพพีแล้วท่านยังไม่อิ่มไม่เต็มนะคะ ปูมีทางแก้มาให้ท่านนะคะ ให้ท่านเสริมด้วยแป้งปลอดโปรตีน แป้งปลอดโปรตีนนะคะ ตัวอย่างเช่น เส้นวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นจะยำหรือจะทำเมนูอื่นๆ หลากหลายก็ได้ วุ้นเส้นแล้วก็สาคูนะคะ จะทำเป็นโจ๊กสาคูหรือ สาคูกวนก็ได้ เส้นเซี่ยงไฮ้นะคะ วุ้นเส้นสาคู เส้นเซี่ยงไฮ้เหล่านี้ก็คือแป้งปลอดโปรตีน แป้งแป้งปลอดโปรตีนก็คือ ให้พลังงาน มีคาร์โบไฮเดรตให้พลังงาน แต่ไม่มีโปรตีนนะคะ ทานแล้วจะรู้สึกอิ่มนะคะ อิ่มเต็มท้อง อิ่มนะคะ แต่ไม่ไปเพิ่ม BUN ไม่ไปเพิ่มโปรตีนในร่างกายนะคะ ก็จะทำให้ไตของท่านทำงานได้เบาลงนะคะ ไม่มีโปรตีนเพิ่มมากเกินนะคะ ก็จะทำให้ค่า B ท่านทำให้ท่านสามารถควบคุมค่า BUN ของท่านได้นะคะ การที่เราควบคุมเกลือแร่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ แล้วก็ BUN ถ้าท่านผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายๆนะคะ ระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ท่านคุมนะคะ โซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส BUN ให้มันอยู่ในเกณฑ์ได้ หรือถ้ามันจะปริ่มปริ่มไปค่อนไปทางสูง ก็อย่าให้มันสูงเกินจนควบคุมไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการที่ท่านจะชะลอความเสื่อมของไตออกไปได้อีก แล้วก็ยืดระยะเวลาการฟอกไตของท่านออกไปได้อีกนะคะ ความรู้ทั้งหมดนี้ที่ปู ได้กล่าวไว้นะคะ ปูได้รวบรวมไว้ในหนังสือคู่มือกินอย่างไรให้ไตฟื้นเล่มนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อปูได้ทางลิงก์ไบโอด้านบนค่ะ